นี่คือสภาพของอาคารศูนย์โอทอปบึงทุ่งกะโล่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ที่ถูกทิ้งร้างไปครับโดยคิ้วบันไดที่ทำด้วยทองแดงแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในหลอดไฟก็ไม่เหลือแม้แต่หลอดเดียวครับปลั๊กไฟถูกแกะงัดแงะออกไปประตูหน้าต่างรื้อออกไปจนหมดนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาใช้เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดด้วย ศูนย์โอทอปบึงทุ่งกะโล่มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ครับอยู่ห่างจากถนนสาย สิบเอ็ด หรือถนนสายพิษณุโลกเด่นชัย สอง กิโลเมตร ต่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ในขณะนั้นนะครับทำโครงการพัฒนาให้เป็นอุทยานการศึกษาการกีฬาและนันทนาการโดยคาดหวังว่าจะเป็นเมืองใหม่ของอุตรดิตถ์จึงของงบประมาณดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้า ล้านบาทหลังก่อสร้างเสร็จนะครับได้ถ่ายโอนอาคารให้อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องการขออนุญาตใช้ประโยชน์ที่ดินบริเวณก่อสร้าง จนกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทประชารัฐรักษามัคคีอุตรดิตถ์วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับขอเข้าใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าอาคารศูนย์โอทอป นางนวรัตน์ทรงเกียรติกุลประธานกรรมการบริษัทประชารัฐรักษามัคคีอุตรดิตถ์วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดบอกว่าที่ผ่านมาจะเข้าพัฒนาแต่ว่าติดปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า จึงต้องหยุดไปครับ
ส่วนรวมเนี่ยอาคารก็สามารถยังใช้ประโยชน์ได้นะแต่มันก็ประมาณ ยี่สิบ ปีเนาะเพราะมันสร้างเมื่อประมาณสัก สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมาณนี้ค่ะประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วอาคารมันก็เริ่มมีมีทรุดโทรมบ้างเพราะว่าพื้นมันก็ทรุดแต่ก็โครงสร้างโดยหลักยังดีอยู่นะคะ จังหวัดก็คุยกันหลายรอบนะว่าเอ๊ะจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ทำเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ก็หวังว่าหลายๆหน่วยงานถ้ามีไอเดียอะไรดีๆนะคะก็ก็นำมาเสนอกันเพราะว่าประชารัฐก็คงจะเป็นหลักให้ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มีโครงการจะใช้พื้นที่สร้างอาคารแห่งใหม่ใกล้กับศูนย์โอทอปแห่งนี้หากเข้ามาพัฒนาอาคารร้างดังกล่าวก็เชื่อว่าจะเกิดประโยชน์ต่อไปครับ